วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่พากภูมิ แด่ครูผู้เกษียณ ประวัติและผลงานผู้เกษียณอายุราชการ นายอัมพร วิจิตรปัญญา ครูโรงเรียนศรีสองรักวิทยา เกิดวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ 38 หมู่ที่ 5 บ้านนาบอน อำเภอเมือง จังหวัดเลย ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 578 หมู่ 3 ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สมรสกับนางธนิตาวิจิตรปัญญา ข้าราชการครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกงาม มีบุตรธิดาจำนวน2คนคือ 1. นางสาวสนิพรวิจิตรปัญญา จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี 2. นายภัทรวิทย์วิจิตรปัญญา กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านนาบอน และโรงเรียนเทศบาล1ศรีสะอาด ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเลยพิทยาคม ระดับอุดมศึกษา อนุปริญญา วิทยาลัยครูเลย วุฒิประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง วิทยาศาสตร์ทั่วไป ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์ ปริญญาโท มหาวิทยาลัยนเรศวร การศึกษามหาบัณฑิต วิทยาศาสตร์ศึกษา เน้นฟิสิกส์ เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งครู2ระดับ 2 ในวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ณ โรงเรียนศรีสงครามวิทยา อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนศรีสองรักวิทยา วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุรับราชการ 40 ปี 4 เดือน 11 วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานดีเด่นและการประกอบคุณงามความดี ตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่พ่อพิมพ์ของชาติ ของนายอัมพรวิจิตรปัญญา ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะครูดีเด่น ปี 2560 สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารดีเด่น ปีการศึกษา 2554 จังหวัดทหารบกเลย ได้สอบผ่านการศึกษาอบรมครูวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ ในวิชาฟิสิกส์ระดับดีมาก ตามโครงการยกระดับครูทั้งระบบ ตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง 2555 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยความร่วมมือของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยของรัฐ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะวิทยากรแกนนำ Master Teacher ในการอบรมพัฒนาครู สาขาวิชาฟิสิกส์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 พุทธศักราช 2554 ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะวิทยากรประจำศูนย์อบรม โครงการพัฒนาครูวิทยาศาสตร์ ครูกลุ่มระดับกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 3 พุทธศักราช 2554 ด้วยคุณครูอัมพรวิจิตรปัญญา เป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน มีความเสียสละ อุทิศตนเพื่อผลประโยชน์ต่อนักเรียนและส่วนรวม จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของลูกศิษย์ เพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาเสมอมา
ถิ่นไทยในป่ากว้างห่างไกล แสงวัฒนธรรมใดส่องบ้าง เห็นเทียนอยู่รำไรเล่มหนึ่ง ครูนั่นแหละอาจสร้างเสกให้ชัชวาล จากบทประพันธ์ของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล บทประพันธ์นี้ เป็นบทประพันธ์ที่คอยกระตุ้นเตือนให้ ทำงานตั้งแต่เริ่มแรกที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยา ให้ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการทำงาน นะทั้งแรงกายแรงใจ ตลอดห้วง อายุราชการ 40 ปี 4 เดือน 11 วัน นะจากศรีสงคราม ต่อเนื่องมายังโรงเรียนศรีสองรักวิทยา ได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามารุ่นแล้วรุ่นเล่า เห็นลูกศิษย์ลูกหาประสบผลสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน ก็รู้สึกภูมิใจดีใจ ชื่นใจ ที่เขาเหล่านั้นได้เป็นผลงานหนึ่งของเรา ในช่วงที่ทำงานก็ได้รับความร่วมมือจากครูอาจารย์ บางครั้งอาจจะท้อถอยบ้าง นะครับ แต่ก็มีแรงกระตุ้นจากคำกลอนหรือบทประพันธ์ที่ผ่านมาว่าครูเรานั่นแหละต้องเสกสร้างให้ชัชวาลจึงต้องอดทน แล้วก็เมื่อมีวันนี้ได้ ก็ฝากไปยังคณะครูอาจารย์ที่จะทำหน้าที่ต่อไปในข้างหน้า ให้ช่วยกันดูแลโรงเรียน ให้ช่วยกันส่งเสริมนักเรียนลูกศิษย์ลูกหา ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ก็ฝากเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
นางสาวพิมลจิต สิงสถิต ครูโรงเรียนศรีสองรักวิทยา เกิดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ 97/14 อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 178/1 ซอยเทศบาล 3 ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านด่านซ้าย และโรงเรียนด่านซ้าย ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเลยพิทยาคม ระดับอุดมศึกษา อนุปริญญา วิทยาลัยครูเลย วุฒิประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง วิทยาศาสตร์ทั่วไป ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก การศึกษาบัณฑิตปริญญาโท วิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์ทั่วไป เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งครู2ระดับ 2 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ณ โรงเรียนภูหลวงวิทยา กิ่งอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนศรีสองรักวิทยา วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุรับราชการ 39 ปี 4 เดือน 19 วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานดีเด่น และการประกอบคุณงามความดี ตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติ ของนางสาวพิมลจิต สิงสถิต เป็นครูปฏิบัติการสอนดีเด่น ปีพุทธศักราช 2539 จากคุรุสภาอำเภอด่านซ้าย เป็นบุคลากรดีเด่น ปีพุทธศักราช 2544 จากโรงเรียนศรีสองรักวิทยา